สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดคำพิพากษาคดีสำคัญคดีหนึ่งนะครับ เกี่ยวข้องกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112
หรือกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ด้วย โดยจำเลยเป็นสมาชิกกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองทะลุวัง
ค่ะ
ข้อมูลเราก็อ้างอิงจากรายงานข่าวเกี่ยวกับคำตัดสินของศาลนะครับ มาดูกันว่าข้อเท็จจริง เหตุผลของศาลเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ คดีนี้นี่น่าสนใจมากนะคะ เพราะเป็นการใช้ม.112 ควบคู่ไปกับพรบคอมพิวเตอร์เลย
ครับ
ซึ่งมันเกี่ยวพันโดยตรงกับการแสดงความคิดเห็นออนไลน์ ที่มีเนื้อหาโยงไปถึงสถาบันนะคะ
ครับผม เริ่มจากเหตุการณ์สำคัญก่อนเลย วันที่ 29 สิงหาคม 2568 ศาลอาญามีคำพิพากษาลงโทษ นส.ณัฐนิช ดวงมุกสิทธิ์ หรือใบปอจากกลุ่มทะลุวัง
ค่ะ คุณใบปอ
ข้อกล่าวหานี้คืออะไรนะครับ ตามรายงานข่าว การกระทำอะไรที่ศาลมองลับผิดกฎหมาย 2 ฉบับนี้ครับ
ตามข่าวเนี่ยนะคะ ข้อกล่าวหามาจากการแชร์โพสต์ Facebook ค่ะ มาจากเพจทะลุวังเลย
อ๋อแชร์โพสต์
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นก็ประมาณปลายเดือนมีนาคม 2565 เนื้อหาในโพสต์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องงบประมาณที่เกี่ยวกับสถาบัน แล้วก็มีภาพพระบรมฉายาลักษณ์ประกอบด้วยค่ะ
ครับ แล้วศาลท่านพิจารณาจากหลักฐานอะไรบ้างครับ ถึงเชื่อว่าผิดจริง
หลักๆที่ศาลรับฟังนะคะ ก็คือหลักฐานที่ตำรวจตรวจพบ อย่างเช่นพวกโน้ตบุ๊กที่เจอในห้องพักของจำเลย
ครับผม
ในโน้ตบุ๊กเนี่ยมีประวัติการเข้าใช้งานทั้ง Facebook ส่วนตัว แล้วก็เพจทะลุวังเลยค่ะ
ชัดเจนนะครับ
ศาลก็เลยมองว่าเนื้อหาที่แชร์ไปเนี่ยมันมีลักษณะแบบว่าบิดเบือนทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติ แล้วก็กระทบความมั่นคงด้วยนะคะ
กระทบความมั่นคง
ค่ะศาลก็เลยเห็นว่าพยานหลักฐานของฝั่งโจทก์เนี่ยมีน้ำหนักน่าเชื่อถือ
เข้าใจครับ แล้วเรื่องคำตัดสินก็ครับ บทลงโทษเป็นยังไง เห็นว่าตอนแรกนี่โทษสูงกว่านี้
ใช่ค่ะ คือศาลตัดสินว่าผิด2กระทงนะคะ ลงโทษกระทงละ3ปี
2กระทง กระทงละ3ปี ก็รวมเป็น 6 ปี
ถูกต้องค่ะ รวม6ปี แต่ว่ามีประเด็นที่ศาลท่านนำมาพิจารณาลดโทษให้
อ้าว มีเหตุลดโทษด้วย ตรงนี้น่าสนใจครับ ทำไมศาลถึงลดโทษให้ครับ
ค่ะศาลเห็นว่าจำเลยเนี่ยให้การเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะคะ ในการพิจารณาคดี
ครับ
ประกอบกับว่าจำเลยยังเป็นนักศึกษาอยู่ แล้วก็มีเรื่องที่แสดงความจำนงจะบริจาคอวัยวะด้วยค่ะ
อ๋อ บริจาคอวัยวะ
ใช่ค่ะศาลก็เลยมองว่าปัจจัยเหล่านี้เป็นเหตุบรรเทาโทษได้ ก็เลยลดโทษให้1 ใน 3ค่ะ
ลดโทษ1ใน3จาก 6 ปีก็เหลือจำคุกกระทงละ2ปี
ค่ะ
รวม2กระทงก็เป็น4ปี
ใช่ค่ะ รวมจำคุก4ปี โดยไม่รอลงอาญานะคะ
ไม่รอลงอาญาก็คือต้องรับโทษทันทีนะครับ แล้วในคดีนี้มีจำเลยคนอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ มีจำเลยที่2คือนางสาวสุพิชยาชัยลอม หรือเมนูค่ะ
คุณเมนู
แต่ว่าในวันที่ศาลนัดฟังคำพิพากษาเนี่ย จำเลยที่2ไม่ได้มาศาลค่ะ มีข้อมูลว่าหลบหนีไป
อ้าวหลบหนี
ค่ะศาลก็เลยออกหมายจับไว้แล้ว ส่วนทางทนายของคุณณัฐนิตหรือคุณใบปอเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาก็เตรียมจะยื่นขอประกันตัวค่ะ แล้วก็เตรียมยื่นอุทธรณ์สู้คดีในชั้นต่อไป
ครับก็คือยังต่อสู้คดีกันต่อไปในศาลสูงนะครับ ตามรายงานข่าวเนี่ยยังเล่าถึงบรรยากาศในวันนั้นด้วย มีคนมาให้กำลังใจเยอะไหมครับ
ค่ะ ก็มีรายงานว่ามีกลุ่มผู้สนับสนุนแล้วก็ครอบครัวมาให้กำลังใจคุณณัฐนิตนะคะ ซึ่งเธอก็มีอาการเสียใจร้องไห้หลังได้ฟังคำพิพากษาค่ะ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจนะครับ
แน่นอนค่ะ
ถ้างั้นเราสรุปประเด็นสำคัญกันหน่อยนะครับ ก็คือคำตัดสินจำคุก 4 ปีสำหรับคุณณัฐนิตหรือใบปอ ในคดีม.112 และพรบคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ซึ่งโทษนี้ลดลงมาจากเดิม 6 ปี เพราะศาลพิจารณาเห็นถึงปัจจัยลดหย่อนโทษบางประการอย่างที่ว่าไป
ใช่ค่ะ คดีนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงการปรับใช้กฎหมาย 2 ฉบับนี้นะคะ กับเนื้อหาออนไลน์ที่ถูกมองว่าการวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน หรือประเด็นที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นงบประมาณ
ครับ
คำตัดสินของศาลเนี่ยก็ได้ชั่งน้ำหนักระหว่างการกระทำความผิด กับปัจจัยบรรเทาโทษส่วนบุคคลของจำเลย
อืม
การเคลื่อนไหวทางการเมือง แล้วก็ผลทางกฎหมายภายใต้กฎหมายเหล่านี้เนี่ยในบริบทของสังคมไทยเรา มันมีความสัมพันธ์กันยังไง มีความซับซ้อนแค่ไหนต่อไปนะคะ